มาแล้วครับคู่ชกที่เรา
มาแล้วเจ้าบ่าวมาแล้ว
เป็นไรพระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้ารู้สึกว่า ข้าพเจ้าเดินเหยียบขี้หมามาหรือเปล่า
ไม่มีบ้านเราไม่เลี้ยงหมา เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะเจ้าสาวรออยู่ข้างบน
หมาหอยวะ
แม่ ด้วยบุญญาบารมีของข้า
เป็นไง
แม้กระทั่งหมายังออกมาต้อนรับ ขอบคุณทุกคนนะ
บุญจริงๆเชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมเพคะ
ขอบคุณมากนะ
ประทับน้อง
สง่าจริงๆเลยขอบคุณเลย
เชิญเจ้าสาว ขึ้นนั่งบนตั่งพิธีเถิด
เพคะ
ข้าพเจ้ารู้สึกว่า
เจ้าค่ะ
วันนี้บรรยากาศในงานของเราเนี่ย ดูครึกครื้นกันเป็นพิเศษเพราะฉะนั้น เริ่มพิธีกันได้เลยนะ
ไอ้สัน
ไงพี่
เห็นกูไหมวะ เนาะ ข้าพระองค์ท่าน
องค์ราชบุตรหล่อมาก
ฮะ
หล่อมากสุพี่
องค์ราชบุตรหลอก
ใช่เจ้าสาวก็สวย
ไม่มีอะไร
เสือ
อะไรพี่
เห็นกูไหม
เห็นสิข้าไม่ได้ตาบอด
เห็นน้องมึงอะนะ
เห็นนะดิ
จริงเหรอ
ฮะเห็นใครนะ
น้องมึงอะ
น้องข้าใคร
เอาก็ ไอ้ถึงไง
แกพูดอะไรอย่างนี้มันตายไปแล้วจะมาพูดถึงคนตายทำไมในงานมงคล
ไอ้แสง
อะไรพี่
เห็นไหมลูก
เห็นอะไรอ่ะ
น่ะ นู่น
อะไรกันวะ
โอ้ย
เจ้าสาวเจ้าบ่าวไม่เห็นมาเลยแล้วมาที่นี่ทำไมเนี่ย
ไม่เห็นใครเลย ตีนบังตาแล้วลูก
เอ้ยข้าวหลังใช้ไม้ลอยอย่างเดียว
นี่
ไม่น่ามีเอ็กซ์
เดี๋ยวคราวหน้าให้พี่บิ๊กแกะให้นะลูกนะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย กูว่างานนี้ต้องมีคนตาย
เฮ้ย อย่าพูดเรื่องเกม
พูดอะไรคะคุณพี่
ไม่มีอะไรจ้า
เอาเริ่มงานเริ่มงานได้
เริ่มได้หรือยัง
เชิญเฮ้ยนี่ก่อนนี่ก่อน นี่โอ้ยของโลอยู่นี่
เจ้าไปไหนอ่ะ
เชิญฝ่า
เราอยู่นี่
แล้วน้องสาวเป็นคนแรกเลยผู้จบค่ะ
น้องท่าน เราขอให้เจ้านั้นมีความสุขแล้วก็คงรักกันไปนานๆนะน้องพี่ดีใจด้วย
เจ้าค่ะ
ไอ้เกอมา
อ้าวคนต่อไปเลย
เออ
เห็นด้วยเหรอ
มาสิ
ไม่ต้องหรอกมั้ง
เอ้ย
มัน หญิงจ๋าห้องน้ำที่ไหนขอห้องน้ำก่อนได้ไหม
เฮ้ยไม่ต้องรถก่อนรถก่อน
อย่าสัญญาเร็วๆเข้า
เชิญจ้ะ
ยังไงวะ เอาสิ
เห็นจริงเหรอพระองค์ท่าน
เห็นอะไรเหรอครับเป็นอะไรเนี่ย
ขอประทานอภัยมันครับ
เร็ว
มึงผู้หญิงผู้ชายว่ามาคะเนี่ย
ฝ่าบาท
ว่ายังไงสัจจา
ฝ่าบาทเป็นคนดีนะพุทธเจ้าค่ะ
ท่านรู้ได้ไงว่าเราเป็นคนดี
ผีคุ้ม
โอ้ดังคำโบราณเขาว่ากันไว้คนดีผีคุ้ม
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
พี่รีบร้อนแปลกๆนะคะเนี่ย หม่อมฉันเลยนะเพคะ
คุณหญิง
ว่ายังไงคะ
คุณหญิงตดเหรอ
ว้าย ตายแล้วไม่มีใครทรงพระตกเพคะ
กลิ่นมันแปลกๆเนาะ
แหมจมูกเพี้ยนพระองค์
นี่ พี่มณฑลจะแต่งงานอยู่แล้วนี่ฮะ
แสบจมูกแล้วเนี่ยท่านพี่
ขออภัยนะเพคะหม่อมฉันฝากหลานสาวด้วยนะเพคะ
ไม่ต้องห่วงจ้า
แพรวโชคดีด้วยนะลูกเป็นบุญของแพรวแล้ว
บาบา
ยิ้มหน่อยสิลูก
ตามสบายตามสบาย
ผมว่ากระดกไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ
ฝากนะลูกนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
โอ้ย
ต่อไป
ก็
เป็นอะไร
ถือว่าเป็นความ